สวัสดีครับทุกท่านเจอผมแล้วนะครับชัยเอสเตทโคราชนะครับคลิปนี้นะครับใครที่กำลังมองหาที่ขนาดแบบไม่ใหญ่มากเอาไว้ปลูกบ้านอยู่นะครับอยู่ใกล้ตลาดด้วยนะครับใกล้ถนนมิตรภาพใกล้ถนนบายพาสนะครับอยู่ใจกลางตัวเมืองเลยนะครับแล้วมีแผนว่าจะปลูกบ้านหาที่อยู่ใจกลางเมืองเนี่ยแปลงนี้น่าสนนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ตรงตลาดมะขามเฒ่านะครับซึ่งอยู่ตรงถนนมุขมนตรีนะครับ มันจะขนานกับถนนมิตรภาพห่างจากถนนมิตรภาพประมาณโลเดียวเท่านั้นเองนะครับตลาดมะขามเฒ่าเนี่ยเจริญมากนะครับถัดไปจากนี้เนี่ยก็เจอกับตลาดศรีสารเริงซึ่งขนาดพอๆกันเลยตลาดมะขามเฒ่านะเป็นตลาดที่เกิดใหม่นะครับประมาณช่วง สี่ห้า ปีที่แล้วแต่เจริญมากเลยนะแถวนี้มีทั้งวิสโก้มีตลาดมะขามเฒ่านะมีอเมซอนนะครับข้างๆนี้ก็เป็นเซเว่นด้วยนะครับซึ่งวันนี้เรามาขายที่นะครับพื้นที่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ตารางวานะครับเอาไว้ปลูกบ้านโดยเฉพาะซึ่งห่างจากตรงนี้เนี่ยประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับไปตามถนนเส้นนี้เลยนะครับเดี๋ยวตามกันไปดูกัน ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาอยู่ที่ซอยมุขมนตรีนะครับเมื่อกี้เราไปเปิดตัวที่ตลาดมะขามเฒ่ามาซึ่งซอยที่อยู่ตรงนี้เนี่ยห่างจากตลาดมะขามเฒ่ามาประมาณแค่ หกร้อยเจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับซอยนี้นะมันก็จะอยู่ที่ซอยมุขมนตรีนะครับซอยหลักคือมุขมนตรีนะครับซอยย่อยก็คือมุขมนตรียี่สิบหกกับยี่สิบแปดนะครับที่ที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยมันจะติดซอยสองซอยเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับมุขมนตรียี่สิบหกกับยี่สิบแปดนะครับซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งเอาจริงๆก็คือรถสามารถพอสวนกันได้พอสมควรเลยครับซึ่งที่ที่อยู่ตรงนี้นะเหมาะกับการปลูกบ้านมากเลยนะครับซอยที่เราเข้ามาเนี่ยมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยแถวนี้บ้านเยอะมากเลยไม่ไม่ใช่ซอยเปี่ยวด้วยนะมีเสาไฟมีอะไรหมดเลยนะครับแล้วที่ที่เราจะขายวันนี้เนี่ยมันมันจะเป็นที่ที่ อยู่อยู่กลางเมืองแต่ว่ามันต้องถมนะอาจจะถมแต่ถมไม่เยอะมากนะมันก็จะเป็นป่ากกนะครับแล้วก็มันก็จะรวมกับต้นที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นต้นใหญ่อยู่กลางที่เลยนะครับอยู่ตรงมุมมุมของที่มากกว่านะครับเพราะมันอยู่เกือบชิดถนนเลยนะครับพื้นที่นะครับทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดตารางวานะครับหน้ากว้างนะครับมันก็จะมีเสาอยู่ละ เสาก็อยู่ตรงด้านนี้นะครับเริ่มจากฝั่งด้านนี้นะครับตรงไปถึงตรงด้านนี้ อยู่ตรงด้านนี้นะครับหน้ากว้างเนี่ยประมาณอยู่ที่สิบเมตรนะครับแล้วลึกยาวไปประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับรวมกันอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดตารางวานะครับเหมาะกับการปลูกบ้านที่อยู่ในเมืองนะครับใครที่ทำงานอยู่แถวนี้ทำงานอยู่เส้นมุขมนตรีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีแมกเนตคือเยอะมากเลยนะครับจากเนี้ยเนี่ยไปที่ถนนมิตรภาพเนี่ยแค่ประมาณโลสามโลสี่เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไปทางบายพาสได้ด้วยนะทางบายพาสห่างจากนี้ประมาณ สามกิโลนะครับทะลุออกที่มอเตอร์เวย์ได้มอเตอร์เวย์ห่างจากนี้ประมาณสี่โลกว่าๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ระหว่าง ตลาดสองตลาดนะครับตลาดมะขามเฒ่านะครับกับตลาดวัดศรีสารเริงนะครับซึ่งมันก็ห่างกันประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยดังนั้นมันก็ฝั่งด้านนี้ก็จะมีโลตัสบิ๊กซีนะครับ ซี เจ Amazon ฝั่งด้านนี้ก็มีโลตัสบิ๊กซี ซี เจ เหมือนกันนะครับดังนั้นหาของกินง่ายมากเลยที่เนี่ยเนี่ยก็เลยจะมีแบบบ้านหลังใหญ่ๆมาอยู่ที่ซอยนี้นะครับใครกำลังหาที่ปลูกบ้านอยู่นะตรงนี้เนี่ยผมก็แนะนำเลยนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับใหญ่ยาวมาเลยมาถึงด้านนี้เลยนะครับแต่อาจจะต้องถมนิดนึงอาจจะไม่ต้องถมเยอะมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าต่างคนต่างถมนะตรงนี้ก็เลยจะต้องถมหน่อยนะครับใครหาที่ปลูกบ้านอยู่นะใจกลางเมืองเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับที่แปลงนี้นะอยู่ใจกลางเมืองนะครับอยู่ที่ถนนมุขมนตรีติดถนนสองด้านนะครับ มุขมนตรียี่สิบหกกับมุขมนตรียี่สิบแปดนะครับแล้วก็มีพื้นที่นะครับทั้งหมดหกสิบเจ็ดตารางวานะครับหน้ากว้างประมาณสิบเมตรลึกยาวไปประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็อาจจะต้องถมนิดนึงนะครับประมาณห้าสิบเซนถึงเมตรนิดๆเท่านั้นเองนะครับมันเป็นป่ากกอยู่นะครับติดถนนสองด้านนะครับความดีงามของที่แปลงนี้ก็คือว่าทั้งซอยเนี่ยมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะครับเดินเข้ามาเนี่ยบ้านหลังใหญ่ถึงใหญ่มากนะครับหน้าปากซอยก็จะเป็นตึกแถวนะครับแล้วก็หาของกินง่ายนะครับอยู่ระหว่างตลาดศรีสารเริงนะกับตลาดมะขามเฒ่านะครับมีเซเว่นโลตัสบิ๊กซีซีเจอะไรเนี่ยอยู่แถวนี้คือเยอะมากนะครับแล้วก็ออกทางมิตรภาพง่ายมากนะครับห่างจากมิตรภาพโลสามห่างจากบายพาสสามโลนะครับใกล้มอเตอร์เวย์ด้วยประมาณสี่โลปลายๆเท่านั้นเองแถวนี้นี่โรงเรียนเยอะนะครับตรงข้ามสองร้อยกว่าเมตรเนี่ยจากเนี่ยไปมงคมนตรีสองร้อยเมตรก็จะเจอกับโรงเรียนภูเขาลาดเลยนะครับห่างจากนี้แค่สองร้อยเมตรเท่านั้นเองใกล้กับอนุบาล บ้านผู้การห่างจากเนี่ยประมาณแปดร้อยเมตรห่างจากอนุบาลดวงแขนะครับประมาณโลนิดๆเท่านั้นเองนะครับตรงนี้สถานศึกษาก็เยอะนะครับดังนั้นใครที่วางแผนไว้ว่าจะปลูกบ้านแล้วให้ลูกเรียนหาโรงเรียนแถวๆนี้ตรงนี้คือเยอะมากเลยของกินก็หาง่ายนะครับใครสนใจที่แปลงนี้นะเจ้าของบอกไม่แพงด้วยนะหกสิบเจ็ดตารางวาหน้ากว้างสิบเมตรลึกยาวไปประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรเนี่ยเจ้าของขายตารางวาละหมื่นหนึ่งเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าไม่แพงนะเพราะแถวเนี้ยซอยถัดไปแถวนู้นนะเขาประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน ยัน สองหมื่น ต่อตารางวาละ อันนี้เขาขายแค่ หมื่นหนึ่งพัน ต่อตารางวาเท่านั้นเองหกสิบเจ็ดตารางวาเขาขายแค่ เจ็ดแสน สามหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับหาหาที่ซื้อบ้านเนี่ยเฉพาะที่ก็แค่ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นเองใครสนใจที่แปลงนี้นะโทรมาเบอร์ด้านล่างได้เลยรีบโทรมาได้เลยนะครับหรือใครมีที่สวยๆนะครับอยากให้เราช่วยปล่อยขายให้นะก็ฝากกดไลค์นะครับอ่าโทรมาเบอร์ด้านนี้ก่อนที่เอสเตทโคราชนะครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชายเอสเตทโคราชสวัสดีครับ